อืม
โอ้โห สุดจริง
ชอนจีบแรงมาก
อืม
ๆจริง แล้วแบบว่า พูดว่าไงดีวะ
เป็นช็อตที่สวยงาม
ใช
สวยงาม
่
ในตอนจบ
มากสวยงามมากแล้วก็เนาะ
ของ อี พีนี้
ตัวของชอนเองก็ด้วยความที่เขาคงคงสงสัย แล้วคงค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่แบ็ค
อืม
ไม่ใช่แบ็คแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากอุปนิสัยที่เปลี่ยนไป
อืมอืมอืม
แล้วก็ความคิดก็เปลี่ยนไป
อืม
ใช่
แถมมาเจอของในกระเป๋าอีกเจอแว่นตา เจอคอนแทคเลนส์
ทักเลนส์
เลน
คือรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ใช่
อืม อืม
น่าจะเป็นแบบพี่ๆน้องหรือใครสักคน
อืม
อืม
เหมือนอย่างที่ตัวอย่างที่เราได้ดูไปก็คือเหมือนที่ชอนถามแล้วว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วมึงมีพี่น้องอีกใช่ไหมวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วแล้วแล้วก็เลยแบบว่าพอรู้สึกดีกับคนนี้ไปแล้ว ก็เลยกล้าที่จะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟัง
อืม
ใช่
แล้วก็กล้าที่จะบอกความรู้สึกในใจของตัวเองออกไป ผ่านภาษากายก็คือการจูบ
อืม
อะไรเงี้ยคือแบบดี
แล้วตอนจบที่เป็นแบบเหมือนกอดกันผ่อนแบบอารมณ์ลงมาแบบเป็นกอดกันก็แบบโอ๊ยอบอุ่นอะแล้วก็
อืม ใช
อืม
ดูเป็นแบ่บเขาเขาจะพูดถึงเรื่องของเออการเชื่อใจการไว้ใจ
เออไว้ใจกัน
เอออะไรเงี้ยอืม
เนาะ ชอบชอบซีนนั้นด้วยซีนที่เหมือนตอนแรกที่มาที่ห้องแบ็คแรกๆเลยอะที่เหมือนที่แบ็คเออตัวไวท์หรือแบ็คนี่แหละเขาก็แบบว่าเอ้ยมึงไม่สบายใจเรื่องอะไรเล่าเล่าให้กูฟังได้นะ
เราฟัง
นอกจากคำพูดที่ตัวของไวท์เขาพูดไปแล้วอะเขายังใช้ภาษากายอย่างอื่นอีกนะใช่
อืม อืมในระหว่างที่ชอนเล่า
อย่างเช่นการจับ เออ
ใช่
เออ
การจับขาเพื่อเป็นการแบบว่าเออ
อืม
ให้กำลังใจ
เล่าเล่า
ให้กำลังใจเล่า
เออ
ในใจเล่าเล่าออกมา
ออกมาไม่เป็นไรนะเอออะไรอย่างงี้
เออ แล้วก็แบบว่าไปจับหูไปเล่นหูแบบว่า
อืม อืม
อืมอืมอืม
ให้ผ่อนคลายให้เออไม่อยากให้เครียด
อืมให้ผ่อนคลายอืม
อยากให้เล่าออกมาอยากให้ระบายออกมาซึ่งโคตรดี
อือหือ ดีดีมาก
อืม
จริงๆแล้วคือเขารู้สึกมันก็แบบไปเลยอ่ะ
ใช่
โอ้แล้วฉากจูบคือสวยสวย
สวยมาก
อืม
ด้วยความที่โลโลมันสวยด้วยเนาะ
ครับ
การถ่ายภาพแสงสีทุกอย่างมันแบบเพลง
อืม
ดีมูดเพลงใช่เพลงประกอบดีมาก
ประกอบอีก สาวประกอบคือดีมาก
แล้วเขาเลือกมาสอดแนมกันสองคนด้วยนะ
แล้วเขาบอกว่า
<laughs> ครับ
ไม่เอาไม่เอาอยู่กับแกมมาเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามึงเป็นคนที่ใช่
เออ เออมันมัน
สำหรับอะไร
เป็นคำคำที่ใช่เออคนที่ใช่เนี่ยมีสองความหมายอยู่ที่ว่า
อ่า
เออ
อ่ะมึงถนัดทางด้านการสอดแนม
การสแนม
เออ
ไก่เนื้อก็คือกูอยากมากับมึงแค่สอง
ใช่
เออเพราะว่ามัน
คนนั่นแหละเออ
แค่นั้น
คือคนที่ใช่สำหรับกูแค่นั้นเองเออ
เออ
เออ
<laughs> ก็เป็นแบบเป็นความหวานเป็นโมเมนต์ที่ดี
ก็มาสองคนจะได้แบบว่าเออแบบเปิดเผยความในใจให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้
อืม
เอออะไรอย่างงี้แบบโอ้โหโคตรดีๆจริงๆแล้วก็พูดถึงคู่รองหน่อย
ยอืม อืม
ครับ
คู่รองนี่คือโอ้โหที่น้ำตาไหลเลยซึม
เนาะ
ซึมแบบมันไหลออกมาเลยอ่ะดีเขาแบบพูดถึงเรื่องของการถ่ายก่อน
เป็นซีนที่ดีมากของ อีพี นี้เลย
อืม
คือเขาพยายาม close up ให้ใกล้หน้าที่สุดเพื่อให้เห็นในแววตาของของของตัวนักแสดงของตัวละครนะว่า
อืม ครับ
ใช่
ว่าต้องการจะสื่อถึงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเหมือนเหมือนปิดบังอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออว่าอย่างเช่นตัวหยกเนี้ยต้องการให้เห็นว่าหยกต้องการจะสื่อให้ตัวของอ่าคุณตำรวจคุณดนัยเนี่ย
อืม
ให้เข้าใจว่าเออแดนใช่ไหมเข้าใจว่าแบบเอ้ยผมแบบเชื่อในคุณนะคุณแบบ
แดง อือฮึ
อืม
คุณแบบทำเลยคุณแบบพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
จนแบบคุณแดนก็แบบพูดออกมาร้องไห้เลย
แต่เราชอบแบบคำถามนะของหยกที่แบบถามออกไปแต่ละคำถามอะชี้เออชี้ชี้นำไป
เออ คำถามชี้นำไหม เออเป็นคำถามแบบเชิงชี้นำ
คือเราก็ได้เห็นมุมมองของหยก ที่อยากรู้
อืม
กับมุมมองของเอ่อ
แดน
แดนเนี่ย
แดนอืม
ใช่
ที่พูดออกมาแล้วแบบว่าเหมือนตัวเขาเองมีตำแหน่งมีหน้าที่เนี้ย
อืมอืม
มาก็จริงแต่ว่าเหมือนเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี้ยจะสามารถ
จัดการอะไรได้อ่า
จัดการอะไรหลายๆอย่างได้แต่กลายเป็นว่าพอได้มาอยู่ตรงนี้แล้วกลายเป็นว่ามันส่งเสียงหรือมันจัดการอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
อืม ไม่ได้เพราะอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง
ใช่ อืม
ก็อาจจะเรื่องคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าหรือ
อืม อ่ะฮะ
อ่า
อำนาจบางอย่าง
อ่า
มันมีมันมีกรอบที่
ที่
อ่า background อะไร
แบบตีเขาไว้อยู่ใช่
เอ่อที่เขาอาจจะพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคอยแบบกดเขาไว้อยู่ตรงนั้น
เงี้ยอืม อืม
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 ก็เลยแบบพูดไม่ได้อะเนาะแล้วอย่างที่เขาบอกคือตอนที่ตัวหยกถามเนาะ
อืม
ว่าเมื่อก่อนนี่คือทำไมถึงตำรวจ
อืม
คุณแดนก็บอกว่าเออเมื่อก่อนฝัน
เป็นความฝันตั้งแต่เด็ก
อืม
อยากเป็นแล้ววันนี้ล่ะเป็นแล้วรู้สึกเหมือนอย่าง
ใช่
อืมคำถามเนี้
วันนั้นไหม
อืม
ยคือแบบเหมือนไปจี้จุดเลยเนาะของแดนอะไรเงี้ยเออ
อืม เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราชอบอย่างหนึ่งตรงที่เหมือนเขาได้พูดในมุมของคุณตำรวจ
อืม
หลายๆ
อืม
ครับ
คนจริงๆนะที่บางทีแล้วมันมีหน้าที่การงานอ่ะมันค้ำคอไว้อยู่
ครับ
ใช่
อืม
เลยไม่สามารถที่จะพูดหรือจะทำอะไรออกมาได้การกระทำหลายๆอย่างมันเลยสวนทางกับความคิดกับความรู้สึกตัวเองที่ตัวเองต้อง
อืม ใช่เพราะเราคิดว่า
คิดออกมาอะไรเงี้ย
เพราะเราคิดว่าบางคนอะความคิดเขาไม่ได้เหมือนกับทุกคนหรอก
จริง
อืม
เออ
เราอ่ะมีเพื่อนมีมีเพื่อนเป็นตำรวจหลายคนได้แหละซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาว่าคิดไม่ต่างจาก
อืม อืม
ที่ทุกคนคิดหรอกแต่บางทีก็อย่างที่ตัวแดน
ใช่
อืม
บอกมามันทำอะไรไม่ได้
อืม
อืมคำว่าหน้าที่
มัน
เออ
มันค้ำอยู่ใช่เออ
พูดเออมันหน้าที่มันค้ำอยู่อะไรเงี้ย บางทีอยากจะผดุงความยุติธรรมเรื่องไหน
อืม
ก็ทำได้ไม่เต็มที่เพราะมันมีสิ่งสิ่งนั้นแหละ
ใช่ อืม
อือหือ
ที่แบบไปค้ำเขาอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบแล้วตัวแดนก็เลยรู้สึกแบบนั้น
อืม
ก็เลยน้ำตาไหลออกมา
ใช่แล้วก็เป็นการแสดงสีหน้าออกมาที่แบบชัดเจนมากแล้วก็ตอบโจทย์กับโจทย์ของหยกที่เขาต้องการจะสื่อในการวาดภาพของเขาอะไรอย่างนี้อืม
เอ อ เออตรงเป่งเออตรงเป๊ะเลยอ่ะ
เนี่ยใช่ใช่
ชอบที่ตัวแดนเขาบอกนะว่าเหมือนวันนี้เหมือนได้สารภาพบาปเลย
สารภาพบาปอ่า
กับสิ่งที่ตัวเองทำมาแบบโคตรดีดีจริง
อืม แล้วมันดันจบด้วยซีนที่แบบว่าหยกเข้ามาปลอบ
ๆเอ อ
นั่นแหละเออ
ไม่เป็นไรนะแบบ
ทำ
อืม
ทำ
ดีแล้วเออ
ทำดีแล้ว
ดีแล้วแบบ
เก่งแล้วอือหือ
มันผ่านไปแล้วอืมมันเป็นการแบบปลอบใจอ่ะ
ใช่
เออ
คือถึงบอกว่าคู่เนี้ยเคมีดีดีแล้วยิ่งเป็นบทแบบนี้คือแบบดีมากจริงๆ
อืม
อืม
แล้วการแสดงของหยกแบบทำให้เราเห็นว่าแบบเหมือนตัวแดนรู้สึกว่าทำไมแบบคนนี้แบบอบอุ่นจังอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แบบว่าเข้าใจเราทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเออ
เออเนาะ จากตอนแรกที่คุณแดนก็คงคิดว่าการปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกมานั้นจะเป็นความอึดอัดแต่สุดท้ายแล้วนั่นคือ
อืม
มันเป็นการปลดปล่อย
การได้ ปลด
อืม
อ่าใช่
ปล่อย ความคิดปลดปล่อยอารมณ์ที่ตัวเองเก็บเอาไว้อยู่ข้างในออกมาแล้วก็
อืม
ใช่
รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วยิ่งมาเจอโยก็คือนั่นแหละดีมาก
อืม เนาะ
อือหือ
ครับ
โหเป็นซีรีส์ที่แบบว่าบาร์ค่อยๆสูงขึ้น
สวย สวย
ใช่แล้วก็เซอร์ไพรส์เราได้ในทุก
เรื่อยๆเรื่อย
อี พี เลยอืม
ๆจริงแล้วเราคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้บาร์น่าจะไม่มีทางลดลงกว่านี้แน่นอนมันจะมีแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงจะสุดท้ายอะแบบจริงๆนะคือแบบ
อืม
ใช่
เป็นซีรีส์วายที่โอ้ยโคตรคุณภาพจริงๆ
เออ และ อี พี นี้ก็มีช็อตสำคัญก็คือช็อตที่ตัวชอนเจอกับทวีแบบได้คุยกันตรงๆเลยใน
ทัทวีอ่า
แล้วเปิดตัว
ห้องน้ำ
ก็เปิด
เปิดตัวเลย
อืม
เออก็เปิดหน้าเปิดหน้าแรกเลยเปิดศึกเลยอะให้เห็นว่าจริงๆแล้วพ่อกูอะ
ใช่
ที่เคยถูกตำรวจวิสามัญอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือเป็นลูกน้องเก่าของมึงนี่แหละ
อืม
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบให้ตัวเห็นเห็นใช่ไหมว่าวันเนี้ยกูมาทวงความยุติธรรมให้พ่อกูแหละแต่ทวีก็ยังเป็นทวีอยู่ก็ยังไม่พูดความจริงอะไรทั้งนั้น
ก็สร้างก็สร้างภาพตลอดไงแบบ
อืม
อืม
ว่าให้ดูเป็นแบบคนจิตใจดีนะแบบไม่อยากเอาเรื่องนะเออพูดเพราะนะแต่ในประโยคสุดท้ายบอกว่าจะทำอะไรอ่ะก็คิดให้ดีๆก่อน
อืม อืม เออ
เออนั่นแหละ
ก็ยังใช้อำนาจอำนาจมืดตัวเองในการที่จะข่มเหงคนอื่นต่อไปแต่นั่นแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่อันตรายต่อตัวของทั้งทั้งชอนแล้วก็ทั้งคนในกลุ่มด้วย
เหมือนเดิม อืม อืม
ใช่
เนาะนะครับก็ไม่รู้จะเจอกับอะไรอีกนะแล้วก็มาแล้ว
อืม เจ้า เจ้าตอด
คุณตอสมาแล้วถึงจะมาแป๊บเดียวก็เถอะแต่ก็ก็ยังคงทิ้งความน่าสงสัยไว้อยู่นิดนึง
<laughs> ใช่
อืม
แต่ตอน
มีอะไรเดี๋ยวนี้ไม่เล่าให้กูฟังเลยนะอ่
เออ
เออแต่
า
แล้วแล้วมาหลอกเหมือนมาหลอกถาม
จริงๆป่ะ เออ
ใช่
เมื่อหลอกถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่แบบใช่ฝีมือพวกมึงหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสอง
อืม
อ่า
เหตุการณ์ที่ผ่านมาอ่ะเหมือนว่าลองเชิงว่าใช่หรือเปล่านะ
เออ
อะไรอย่างนี้เออ
แต่จริงๆนะตอนนี้พี่อ่ะดู อี พี นี้มาพี่สงสัยอีกคนหนึ่งเฮียกุมภาไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกว่าสายข่าวเขาอ่ะมันไม่มันแบบว่าไปเอามาจากไหนวะหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นความเซนส์เราเองมั้ง
อืม
อ่ะฮะ
อาจจะแบบว่าเฮียกุมภาจะพาพาไปแบบตกหลุมพรางบอกวะไม่รู้ว่าคืออยู่เดียวแบบแปลกๆอ่ะ
อ่าอ่า มันมันเรามีสิทธิ์ไงสงสัยได้หลายคน
อืม
เออเพราะว่าตอนบอกตอนบอกดีแล้วดีแล้วอย่าไปสงสัยกูเยอะเลยไปคนอื่นบ้าง
ใช่ เข้าข่าย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อะไรก็อะไรก็โยนไว้กูคนเดียวก็ต้องเวลาดูกันต่อนะครับผมใน
<laughs> เออ อ่าฮะ
อี พีถัดไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
R Reaction นะผมกับซีรีส์ Not Me Series ใน อี พี ที่ แปด นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ